รถ Tractor จะหายไปจริงหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้มาลองฟังกันดูนะครับ หลายคนก็คงทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าผมเนี่ยได้เดินทางไปที่ประเทศเยอรมันไปดูงาน Agritechnica ปี 2025 ซึ่งเป็นงานที่แสดงสินค้าที่เกี่ยวกับ Agriculture หรือเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เป็นงานที่ทันสมัยสุดในโลกแล้วก็ที่แสดงสินค้า ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ก็ผมได้ไปเห็นแล้วว่าหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ สิ่งเนี่ยมันเริ่มที่จะ มา กันเยอะนะครับ ผมก็เลยสงสัยว่าเอ้ย รถ Tractor เนี่ย มันจะหายไปจริงไหม เพราะว่าตอนนี้หลาย ๆ เจ้าของบริษัทเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นคูนไม่ว่าจะเป็นเลมเคนไม่ว่าจะเป็นอะไรแบรนด์ต่างๆ แบรนด์ฮอสแบรนด์อเมซอนก็แล้วแต่นะครับ หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยที่เป็นระดับโลกเนี่ยเขาเริ่มที่จะมีต้นกำลังเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะครับ พวกนี้เขาเริ่มมีผลิตเป็นของตัวเองแล้ว โดยที่ไม่ต้องพึ่งพารถ Tractor นั่นเองนะครับ ไม่ต้องพึ่งพาจอห์นเดียร์ไม่ต้องพึ่งพานิวฮอลแลนด์ไม่ต้องพึ่งพาคูโบต้า หรือยี่ห้ออื่นๆผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าดิอันนี้ดีกว่าเริ่มต้นที่ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยรถ Tractor จะไม่ได้เป็นตัวคุมเกมแน่นอนในอนาคต รถ Tractor จะเป็นแค่พระรอง ผมมองนะยังไงผมก็มองอย่างนั้นในอนาคตอีกหลายปีข้างหน้าแหละคงก็ผมแก่ไปกว่ามากกว่านี้แล้วกันส่วนตัวเครื่องมืออุปกรณ์ต่อพ่วงเนี่ยจะเป็นพระเอกแทนเพราะว่าเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ย ใครก็ทำได้ บริษัท Implement สามารถซื้อเครื่องยนต์จากบริษัทที่ผลิตเครื่องยนต์มาเองก็ได้หรือมอเตอร์ที่เป็นไฟฟ้าเอามาเองก็ได้หรือบริษัทที่รับทำพวกประเภทไฮบริดเอามาเองก็ได้เอามาใส่ใน Implement ของตัวเองเพราะว่าไอ้สิ่งพวกนี้มันซื้อกันมาได้แต่สิ่งที่ซื้อไม่ได้ทุกคนนั่นก็คือเรื่องของ know how หรือความรู้ในการเจียมดินความรู้ในการไถดินความรู้ของพวกการจัดการแปลงพวกนี้มากกว่าที่มันไม่สามารถลอกได้มันเป็นลิขสิทธิ์ของแต่ละแบรนด์ที่เขาทำเครื่องมือผันไถหัวหมูเครื่องปลูก no-till drill strip drill พวกนี้ครับ เขาทำออกมามันลอกยากอย่างผมไปงานนะ แต่ละค่ายอ่ะมันจะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาโชว์จนผมอ่ะได้คุยกับจารย์ถ่ายม้าบินเปกัสซัสเราไปด้วยกัน แล้วเราเห็นว่าโอ้โหประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มันอยู่จุดไหนระหว่างของการเพาะปลูกของโลกเนี่ยคือยังไงเราก็ไม่มีทางไปถึงในเร็วๆนี้แน่นอนสำหรับการปลูกแบบระดับนั้น การปลูกแบบระดับที่เป็นเกษตรคำนวณ RTK แบบ No Till Drill เนี่ยของเราน่าจะยากมากเรื่องของเทคและเทคโนโลยีที่เขาเข้ามาพวกเกี่ยวกับการพยากรณ์สมมุตินะครับปีนี้มันจะมีไอ้ตัวเครื่องมือตัวหนึ่ง ผมจำชื่อไม่ได้แต่ คุณป๊อกเขามาบินเขาบอกว่าเขาสนใจในตัวนี้มากก็คือเรื่องของการเอาตัวเครื่องมือเก็บสถิติของพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยเอามารวมกันสมมติที่อยู่สักเมืองกาญก็ได้เมืองกาญจนบุรีเนี่ยฝนตกปีนี้เวลาเนี่ยฝนตก กี่มิลกี่มิลลิเมตรฝนตกเยอะแค่ไหนแดดร้อนแค่ไหนเนี่ยพวกนี้มันจะเก็บสถิติไว้ถามว่าเก็บไว้ทำไม ก็เพื่ออนาคตข้างหน้าหรือปีหน้าเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยปกติแล้วมันตกช่วงนี้ความคลาดเคลื่อนมันน่าจะน้อยหรือหนักสุดก็เรื่องของพายุก็ว่ากันไปแต่ว่า พวกนี้การเก็บสถิติเนี่ยหรือการเก็บข้อมูลการเก็บสแตทเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เกษตรยุคใหม่ต้องให้ความสำคัญแบบมากๆด้วยนะครับคนแบบมากๆเลยนะทุกคนไม่ใช่แบบนิดๆหน่อยๆแบบมากๆการตรวจสอบดินการดูคุณภาพของดินที่เราปลูกกันบ้านเรายังขาดการเก็บหินเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นคอสที่ค่อนข้างสูงเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงในการที่จะเอา เครื่องมือมาเก็บตัวหินอันนี้ก็เข้าใจแต่ว่าเหมือนที่ผมบอกคือต่างประเทศเขายอมเจ็บตัวทีเดียวเพื่อที่จะเจ็บน้อยกว่าในตอนหลังเพราะว่าสังเกตว่ารถ Tractor บ้านเขามันไม่โทรมเพราะว่าเขาใช้ลากอย่างเดียวลากแบบถูกวิธีบ้านเรานี่ทำทุกอย่างรถ Tractor คือทุกอย่างทุกอย่างจริงๆนะครับอย่างดีเบตเมื่อวานเนี่ยผมเอาล่าสุดแล้วกันดีเบตเมื่อวานที่เป็น CK ฮะ CK Fastwork เขาได้ดีเบตว่า คนไทยอ่ะเกษตรกรไทยอ่ะเขารู้ต้นทุนแต่ไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะเขาจะขายเท่าไหร่อีกข้อนี้มันก็ มองให้เห็นว่าเกษตรกรไทยบ้านเราไม่รู้นะว่าจะขายพืชผลผลิตที่สมมติปลูกอ้อยอย่างเงี้ยเรารู้ทุนปลูกเนี่ยต่อไร่แต่เราไม่รู้ว่าต่อไร่เราจะขายได้เท่าไหร่นี่ก็คือข้อเสียของ รัฐบาลเนี่ยผมใช้คำว่ารัฐบาลบ้านเรานะครับว่าไม่สามารถที่จะ รักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรได้เลยนะครับมันค่อนข้างที่จะเอื้อกับนายทุนสักหน่อยนะครับ ต่อตัวเครื่องมือ อุปกรณ์ต่อพ่วงเนี่ย เขาเหมือนบ้านเราใช่ไหมครับเอาบ้านเราประเทศไทยก่อนดังๆก็มี CMT ไคยังหลี มี สยาม Implement มี KK บ้านโป่งมี หลายๆเจ้านะครับมีฮุยมีนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายแต่ว่า บ้านเราเรื่องของโน้ตฮาวที่อิงในด้านของความทันสมัยที่ใช้เทคโนโลยีมาร่วมเนี่ยมันน้อยมากน้อยจริงๆเท่าที่ผมเห็นตอนนี้ที่เอามาเกี่ยวข้องมากที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องมือปรับระดับหน้าดินตัวเกรดเดอร์ที่ลากหางหลังนะครับแล้วก็ใช้ เจ้าตัว เรดาร์หรือใช้อื่นๆนะครับมาคอย วัดนะครับมี RTK มาวัดบ้างครับเพื่อว่าให้หน้าดินมันเสมอกันเท่ากันนั่นเองนะครับสำหรับอันนี้ ก็มองว่า เกษตรบ้านเรายังพัฒนาน้อยเพราะ Implement บ้านเรา การสนับสนุนมันก็น่าจะยังน้อยแล้วก็เรื่องของ know how บ้านเรายังอยู่ในยุค 40 ปีที่แล้วอยู่ยังไม่ได้พัฒนาไป มากมายขนาดนั้น แล้วผมจะมองว่าในอนาคตเนี่ยของต่างประเทศเขาเข้ามาแน่นอน เพราะว่า know how เขาสูงมาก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 จริงๆ เหมือนที่คุยในพอดแคสต์กับมาบินนะครับนั่นก็คือ ต่างประเทศเขายอมจ่ายแพง ยอมที่จะจ่ายค่าเครื่องมือแพงๆ หรือจ่ายอะไรก็ได้ที่มันแพงๆ แล้วให้มันคุ้มกับทุน ที่เขา ผลิตออกมาได้เมื่อมันย้อนแย้งกับไทยของไทยเมื่อกี้ใช่ไหมก็คือ เกษตรบ้านเรารู้ทุนนะแต่ไม่รู้ว่าขายได้กำไรเท่าไหร่แต่เมืองนอกเขารู้ว่า อ่ะเขาต้องขายแล้วเขาจะได้เท่าไหร่หรือถ้าขายราคามันไม่ได้เขามีไซเลสที่คอยอยู่ว่าไอ้ราคาขึ้นเว้ยเอาไปขายเนี่ยเขาก็ได้ยังเป็นกำไรอยู่นะครับ มันจะต่างกันกับบ้านเราเยอะมากๆดังนั้นนะครับ Implement ในอนาคตมันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือทำการเกษตรแต่มันเป็นทั้ง เครื่องจักรแล้วก็ตัวสมองด้วยเพราะว่ามันมีตัวระบบต่างๆที่เข้ามาควบคุมให้ไถอยู่ในร่องในรอย วางแผนการปลูกได้เตรียมดินเตรียมร่องไถได้จัดการเก็บเกี่ยวจัดการสเปรเยอร์เนี่ยเรื่องของเนี่ยเรื่องพอพูดสเปรเยอร์เรื่องของการฉีดอีกโอ้โหเยอะแยะมากมายดังนั้น อนาคตข้างหน้าผมบอกเลย รถ Tractor จะเป็นแค่พระรองแต่ว่าคนที่เป็นพระเอกเนี่ย จะเป็น Implement เพราะเขาจะมีทุกอย่างตัวต้นกำลังแล้วก็ตัว know how และตัวความรู้ที่เขาสร้างมาแต่แรกอยู่แล้วนะครับและทีนี้บริษัทรถ Tractor เขามีการปรับตัวยังไงคุณรู้ไหมแล้วที่ผมไปดูอ่ะบริษัทรถ Tractor ก็จะซื้อกิจการควบรวมกิจการหรือว่าทำสัญญากันเพื่อร่วมที่จะ มาผลิตอุปกรณ์เครื่องมือร่วมกันนะครับอย่างคูโบต้าเขาก็มีของคูโบต้าใช่ไหมไม่เหมือนบ้านเรานะของคูโบต้าของบ้านเราจะเป็นใช้คำว่าตราช้าง เพราะว่าผมคาดเดาว่ามาตรฐานมันไม่ถึงของญี่ปุ่น เพราะว่าถ้าถึงของญี่ปุ่นแล้วก็จะตีตาคูโบต้าแน่นอนนะครับเขาก็เลยใช้คำว่าตราช้างนะครับก็อาจจะเป็นแบรนด์รองลงมาโดยใช้ บริษัทท้องถิ่นที่อยู่ในบ้านเราฉัน 3,007โรตารี่พวกนี้นะครับก็เอามาเป็นเครื่องมือตราช้างอยู่นะครับไม่ใช่เครื่องมือคูโบต้า อย่างจอห์นเดียก็จะมีเครื่องมือของจอห์นเดียถ้าแบรนด์รองลงมาหน่อยเขาก็จะเรียกว่าเครื่องมือ Green System เขาจะไม่เรียกเครื่องมือจอห์นเดียนะเขาจะเหมือนคูโบต้าเครื่องมือคูโบต้าเครื่องมือตราช้างเหมือนจอห์นเดียเครื่องมือจอห์นเดียกับเครื่องมือ Green System ของนิวแลนด์ก็เหมือนกันนิวแลนด์ก็ของนิวแลนด์นะครับของบ้านเราก็จะเป็น Blue Series อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นทรงนั้นไปก็บริษัทรถก็พยายามที่จะซื้อบริษัทเครื่องมือนะฮะซื้อโน้ตฮาวของเครื่องมือซื้อ จับมือกันเป็นพันธมิตรกันอะไรเนี้ยก็ใช้วิธีนี้ในการแก้นะครับแล้วก็ใช้ต้นกำลังของเขาเหมือนกันและตัวที่นิวฮอลแลนด์กำลังทำอยู่นะครับตัวที่เป็นถ่ายอัตโนมัติตัว R4 ที่ผมไปถ่ายมาล่าสุดนะครับแล้วนั่นก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับแล้วก็ทำงานเองโดยใช้ Implement ก็เล็กๆน้อยๆนะครับเหมาะผมว่าเหมาะบ้านเราแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าราคามันซื้อไม่ได้หรอกแล้วก็มีของจอห์นเดียก็ตอนนี้จอห์นเดียที่แบบไร้คนขับเมื่อก่อนมันมีตัวหนึ่งนะครับที่มีตัวต้นกำลังแล้วก็ตัวแบตเตอรี่วิ่งตามอีกนะฮะสามารถลิงก์กันเป็นสายไฟได้ทีนี้ ผลกระทบของ อนาคตนะเราไม่ได้มองแค่ตรงนี้ละไม่แค่มองระยะสั้นมันมองระยะไกลอนาคตเนี่ยคนที่จะ ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับก็คือพวกฟาร์มขนาดกลางฟาร์มขนาดใหญ่หรือว่าพวกแบบว่า พวกรวมแปลงพวกโปรเจกต์บ้านเราก็คือพวกเขาเรียกว่าเกษตรแปลงใหญ่ใช่ไหมพวกรวมแปลงนะ ยิ่งบอกว่ามีข้อมูลมากยิ่งควบคุมต้นทุนได้ถ้าเรื่องของรัฐบาลเขาดีนะถ้าเรื่องการกำหนดนโยบายดีนะ ผมว่าควบคุมต้นทุนได้ผู้ให้บริการรับจ้างการทำงาน อย่างคนจ้างไถนี่ก็ไม่ต้องไปขับเองทุกคน ให้รถไถขับเองแล้วก็วางแปลนปั๊บปั๊บนั่งอยู่เฉยๆชิวๆเลยกอดอกดูรถไถตัวเองผ่านหน้าคอมพิวเตอร์ผ่านหน้ามือถือ จัดการให้หน่อยนะแปลงนี้รับจ้างมาอะไรเงี้ย มันก็อาจเป็นไปได้แต่ผมมองว่าข้างหน้าอนาคตการรับจ้างไถก็น่าจะไม่มีแต่ตอนนี้คือเรารู้ว่ามันมีรับจ้างไถแล้วผมก็เลยคิดว่าการรับจ้างไถก็น่าจะได้อยู่ก็กอดอกดูรถตัวเองทำงานดูเครื่องมือตัวเองทำงาน อันนี้ก็เป็นได้ครับพวกบริษัท Implement หรือพวกผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ Agronomy นะครับพวกนี้จะขายเครื่องมือได้ดีขึ้นเพราะว่ารถ Tractor มันไม่ค่อยจะจำเป็นแล้วนี่ Implement มันมี Agronomy เองมีเครื่องยนต์เองมี Engine เองสามารถใช้งานได้เองพวกนี้มันก็เป็นบริษัทเครื่องมือที่บอกว่าขายดีแล้วก็ได้ประโยชน์กับเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าบริษัทเครื่องมือเขามีโน้ตฮาวในการจัดการจัดดินอยู่แล้วส่วนใครที่จะได้รับผลกระทบทีเนี้ย คนที่ได้รับผลกระทบอันแรกก็น่าจะเป็นพวกผมอะ dealer ที่ขายแต่ตัวรถที่บอกว่าไม่ได้อยากทำระบบImplement ที่ดีทำ after sale ที่ดีขาย ทำหลังการขายที่ดีไม่ได้ มีเครื่องมือที่ทันสมัยเข้ามาขายในร้านของตัวเองอันเนี้ยพวกผมเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบแต่ผมไม่ยอมให้บริษัทผมเป็นอย่างนั้นแน่ ผมจะเอาเทคโนโลยีเข้ามาขายที่ร้านของตัวเองให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เกษตรกรหรือผู้ที่ใช้รถผู้ที่ซื้อรถ Tractor กับ ผมเนี่ยผู้ที่ซื้อเครื่องมือกับผมเนี่ยได้รับบริการที่ดีที่สุดแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนั่นเองช่าง service ได้รับผลกระทบแน่นอนถ้าแบบว่าไม่ upskill ตัวเองไม่เลือกที่จะเรียนรู้เลือกที่จะปรับตัวในเรื่องของตัวเซนเซอร์ตัว calibration หรือง่ายๆพวก calibrate อะน้อยคนอะช่างบ้านเราที่รู้จัก error ของ calibrate นะฮะไม่รู้พวกนี้ทำยังไงไม่รู้ว่า RTK คืออะไรซอฟต์แวร์ไหนแบบไหนยังไงนะครับ นั่นแหละพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบมากนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเกษตรกรที่ยังปลูกแบบเดิมๆใช้แบบเดิมๆทำแบบเดิมๆพวกที่ดื้อแพ่งโอเคคนสมัยเก่าเขาปลูกเขาปลูกขึ้นดีอ่ะเขาก็คิดว่าเขาปลูกดีแล้วเขาไม่อยากเปลี่ยนแต่คนยุคใหม่คนที่มีความคิดที่ดีนะคนยุคใหม่เขารู้ว่าปลูกนี้ก็ดีแล้ว แต่ มันยังสามารถดีได้อีกเนี่ยคือคนรุ่นใหม่ที่อยากจะทำขึ้นมาให้มันดีได้อีกและให้มันง่ายในการจัดการคือบางคนอ่ะปลูกดีเลยแต่ว่าเวลาเก็บเกี่ยวโอ้โห ผมไปเห็นสวนมะพร้าวของลูกค้าปลูกดีปลูกสวยเลยแต่เวลาจะเก็บทีนี้ ต้องขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมเอาอะไรเงี้ยว่าแบบโอ้จัดการแปลงไม่ดีอันนั้นก็ เสียเวลาเสียเปล่าและสิ่งที่จะเกิดขึ้นในไทยแน่นอนนั่นก็คืออนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะเริ่มต้องการความแม่นยำในการไถ ในการจัดการแปลง อนาคตเราจะต้องการแน่นอน แต่ว่าไม่ใช่คนยุคนี้หรอกมั้ง ไม่ใช่คนยุคนี้ไม่ใช่คนที่คิดอนาคตข้างหน้าเรื่องของการจัดการแปลงเรื่องของการลงทุนจัดการแปลงในปัจจุบันเพื่อให้เห็นผลต่อไปในอนาคตที่ดีที่ง่ายที่แบบว่า เราจัดการแปลงมาดีแล้วเราสามารถที่จะไปเที่ยวไปทำอย่างอื่น ในเวลาที่เราไม่ต้องมาแบบ คอยไปสวนทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับปกติเราต้องทำนี้แต่ว่าเราจัดการแปลงดีแล้วเราให้ระบบดูอย่างเงี้ย จ้างระบบดูให้ระบบดูมัน ก็ดีอย่างอนาคตข้างหน้ามาแน่นอนพวกนี้สำหรับบ้านเรานะครับแล้วก็เรื่องของการซื้อระบบมันจะสนใจในการเรื่องของการซื้อระบบเพราะส่วนใหญ่ ตอนนี้เท่าที่เห็นก็เขาไม่ได้ขายขาดเขาขายเป็นแพ็กเกจในเมืองนอกนะเขาขายเป็นแพ็กเกจรายเดือนรายปีก็ว่าไปก็ไม่ได้ซื้อขายระบบให้ขาดเลย อันนี้ก็มาดูกันต่อไปว่าบ้านเรามันจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับนะผมไม่ได้บอก นะว่าตัวรถ Tractor มันจะหายไป มันก็อยู่แหละแต่ว่ามันจะไม่ใช่พระเอกแล้วมันจะเป็นพระรองหรือ รถ Tractor ก็อาจจะซื้อแบรนด์ Implement มาได้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่เขาคงซื้อเจ้าใหญ่พวก Amazon ไม่ได้หรอก พวก Horsch พวก Kuhn เนี่ยน่าจะซื้อยาก พวก Maschio เนี่ยน่าจะซื้อยากแต่ว่า อาจจะซื้อบริษัทเล็กๆแล้วก็มาพัฒนาไปเรื่อยเพราะยังไงบริษัท Tractor ปัจจุบันนี้มันก็ยังใหญ่กว่าอยู่ดีนะครับก็ลองคอมเมนต์มาดูครับผมไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวแล้วคลิปยาวมันต้องมาหาเนื้อหาเยอะแล้วบางทีจัดการบริษัทเยอะบริษัทมันเยอะแล้วต้องมาหาจัดการลูกน้องอีกโอ้หลายเรื่องทุกคนแต่ก็น่าจะพยายามเอาคลิปที่มีสาระและประโยชน์ผมก็ปีนี้น่าจะงดการเดินทางต่างประเทศสักหน่อยนึงนะครับอาจจะเจอผมอยู่นะครับไม่กี่ประเทศ 2-3 ประเทศแหละปีนี้แต่ไม่ใช่ไปเหมือนปีที่แล้วที่ว่าโอ้โหลุยดะเลยนะฮะใครจะคอมเมนต์อะไรก็ลองคอมเมนต์มาใครมีความเห็นอะไรที่แบบว่า เห็นด้วยหรือเห็นแย้งก็ลองคอมเมนต์มากันดูนะครับถ้าอยากให้ผมทำเรื่องพวกเกี่ยวกับในอนาคตต่อไปก็ลองคอมเมนต์มาดูนะฮะช่อง Tractor BOYz ฝากไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ ไปก่อนครับ